โอ้กราบพ่อแลลูกแพ้รักพระเอกเต้กำลังสิเตยพี่น้องไปฟังน้ำกันก่อนบัดนี่ มามามาเดี๋ยวฟังเพลงก่อนจังสิไปซื้อซีนมาจุพี่น้อง มาฟังสดๆครับพระเอกเต้กราบพ่อแลลูกแพ้รัก เดี๋ยวฟังเพลงก่อนจะออกไปซื้อเนื้อไม่ทีมงานจูครับพี่น้อง พี่เก๋พี่เบนโซ่ฝากให้ไปซื้อเนื้อ วันเกิดอาจารย์ซอด้วยวันนี้
จากหน้าพ่อแลลูกแพ้รักเก่าเขามีเงินเต็มกระเป๋าเขามีตังค์ล้นบัญชี ผู้หญิงคนนั้นลูกพามากลับวันนี้ เขาจึงแอบหนีไปกับเสียเงินนา แต่เอาน้ำตามาหน้าพ่อแลผู้ศักดิ์สิทธิ์เทียมแท้ปกป้องดูแลอาณา พ่อมีใจแกร่งเข้มแข็งดุจดังหินผาวันนี้ลูกมีน้ำตาจะเป่าคาถาให้แข็ง แรง โอ้ยเอนะเฮ็ดใจได้เขาแต่งกันไว้ไทยบ้านลือซาเฮ็ดใดหนาจังสิอยู่ใดยังไทยบ้านเขาแซวเจ็บแค่แล้วกับแฟนเก่ากลางตายเจ็บแค่แล้วกับแฟนเก่ากลางตายวัดพอแลดวงใจให้มีทางแก่ รถแห่จอดสายเครื่องไฟจอดขวาเสียงสู่ควันลอยมาสีสีคือสีขาดใจบอกความทางบอกรู้ว่าลูกแพ้เต็มใบ ขอได้แค่ร้องไห้มาไหว้บอกกล่าวพ่อแล้ว จบคำแค่ก็เป็นผู้แวมาขอพรพอจบคำแค่ก็เป็นผู้แวมาขอพรพอสีมือกันสามวันจะยอตะวันที่บอกคือถือใจสื่อว่าไปกวนงานเขาถือใจสื่อว่าไปกวนงานเขามาตอนสามวันเท่าไอ้พอแล่รับรู้ สาธุสาธุเจ้าเขาเจ้าฟ้าลำเนาที่อยู่แลนคาชัยภูมิพ่อแลรักษาเทพยาพักดีทุกคน ผู้หญิงที่มาสาบานตอนพ่อนั้นทอนเพลงทอนตนให้เขาไปที่สุขล้นกับอีกคนที่มาดูแลเจ็บแท้ๆมันแฝงความตายให้เขาได้ดีนอเจ็บแท้ๆมันแฝงความตายให้เขาได้ดีนออย่ามาจมอยู่กับลูกน้องกับคนที่เขายิง ฝันให้กองขบวนแห่สาวๆฝันให้กองขบวนแห่สาวๆมาภาษาบ้านเฮาให้พอแลรับรู้ ให้พอแล รักษาเจ้า
ก็เอา ไฟดับไฟดับ ไฟดับบ่ เตี้ยแว่นไฟดับ ไฟดับปึ๊บหลุดว่าหันน้อย นั่นไฟดับค่ะว่าสันว่า สวัสดีค่ะเอาวันเกิดใครนี่ วันเกิดใครนี่วันเกิดใครนี่ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดอาจารย์ซอคนเดียวน้องไฮก็เกิดด้วย เกิดวันเดียวกันกับอาจารย์ซอด้วยอ่า
วันเดียวกันค่ะ
โอเควันเกิดเพื่อนเค้กสองก้อน
ขอบคุณเค้ก
จากผู้ใดเนาะ
ของก้อนนี้จากพี่ชายสองคนนะคะ
อ๋อ
จากอายค่ะ
จากไอ้เนาะครับผมเอามันหมานปังปังเฮ้ามือเปิดวง มันหมานปังปังวันเกิดน้องไฮ นะครับ โอเคมาฟังเพลงพระเอกเต้แล้วมาเห็นวันเกิดน้องไฮพร้อมเกิดเมื่อเดียวกันครับอาจารย์ซ้อพร้อมนะครับผมโอเคค่ะ จ้ามันหมานปังปังลูก นะครับเอาไฟดับ กำลังมวนไปไฟดับสับพี่น้องเลย โอ้ เอาเดี๋ยวออกไปซื้อเนื้อมาให้ทีมงานจูก่อนบัตรนี่นะครับพี่น้อง ขออนุญาตครับพี่น้อง มาเบิงเพลงพระเอกเต้นะครับ นักดนตรีกำลังซ้อมอยู่ครับตอนนี้ เพลงใหม่พระเอกเต้ฝากด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลอยไปซื้อเนื้อก็ได้พี่น้องเด้อบัตรนี้เด้อ มานั่งกินข้าวผู้เดียว
อ้าว
สวัสดีสวีดัต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไปไปกินซอยจุห่วย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรับทราบ
พี่พี่เบนโซพี่เก๋เพิ่นว่าเอิ้นน้องไปกินน้ำเนียพอดีวันเกิดอาจารย์ซอเพิ่นก็เลยว่าสนับสนุนวันเกิดอาจารย์ซอนำแล้วก็ทีมงานเฮานำมื้อเช้านี้
อ๋อ อืม
มื้อเช้าอาจารย์ลอยมารถค่า รถค่าเลยใส่เขาเจ้าอยู่ซอยก็เลยว่าจะไปซื้อซีน
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
บ้านในพี่เก๋พี่เบนโซเพิ่นก็เลยว่าจัดการให้หาน้ำกันเลยืนะไป
อ มขอบคุณนะคะ โอเคค่ะอาจารย์
ที่เดิมที่เดิม
โอเคค่ะ
เต็นท์ป๋าอันป๋าอ้วน
โอเคค่ะ
เออกำลังเตรียมเขียงเตรียมมีดอยู่ไป
ค่ะรับทราบเดี๋ยวตามไปค่ะจ้าจ้าโอเค
เอาอย่าเฝ้าเยี่ยมเด้อไปกินน้ำกัน พี่เก๋พี่เป็นโซ่ฝากบอกว่าไปกินด้วยกันเด้อเอิ้นน้องน้ำมาสั่นว่าเดี๋ยวสิไปกินข้าวแล้วสิไปสั่งเค้ก โอเคครับวันเกิดอาจารย์ซอเกษตรพิสัยแต่ว่าเจ้าของวันเกิดจักอยู่ไสโทรหากับบ่รับสาย นะครับตอนนี้ทีมงานทั้งหมดกำลัง เตรียมเครื่องเตรียมหยังสิออกไปทั้ง เวทีใหญ่พระเอกเต้ เต้เต้ พระเอกเต้ ซอยจุ อันจานซอโทรหาบ่ติดเลยเด้อ ไปพี่น้อง เอา เฮ็ดเอาโลดจูเฮ็ดเอาโลดจูเอาโลดเด้อขอสิขอสิลาไปดอกตัวนี้เอา โอ้ยเต็มเลยมันจะได้สิพ่อกันกินบัตร <laughs> มามามาป๋าแขกกันมาแล้วพี่น้องเอ้ยป๋าใช่ป๋าใช่ป๋าแขก ป๋าอ้วน มานี่ใส่ลาบอันลูกพี่คอย ลูกพี่คอยไหมผู้ใหญ่ๆน่ะผู้ใหญ่ๆน่ะผู้อยู่รถดีๆนั่น
ผู้ใด โอ้อยู่ใต้เวที
คือเปิดแล้วเนี่ย
เกินอยู่
เปิดแล้วเป็นบ่
เกินแล้ว
โอเคครับเอาผู้ใดสิเป็นสร้างซอยซอยเด้อ
เออผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอก
ทีมงานอยู่รถซอยจานร้อยหนึ่งสองบาทถึงวันเกิดพักฟักไปทานี่ไหม
ป้ามันมีเขียวเอาดีเด้อ
อืม
กินกระเทศหน้าไว้ธรรมดา
เนี่ย
ม
มาใส่อีกแดงๆนี่ไหม
ีวัน เออ เออ
นี่แก้วต้องเจ้าเลยเนาะ
โอ้ เนี่ยจังสันละเออครับเนี่ยใส่เขียววันนี้พ่อ โอ้ <laughs> เล็กหน่อยก็หัวกวนเจ้าละพ่อเลย
นี่กับพ่อเมื่อกี้เมื่อกินบ่
มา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 สู้คู่สู้คนเฮา
ยังไงสวัสดีครับสบายดี เพื่อนกับเบิด
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบนโซ่พี่เก๋อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับซอยจุนะครับเป็นว่าวันเกิดอาจารย์ซ้อ นะครับมื้อนี้วันเกิดอาจารย์ซ้อก็เลยสิได้ไปเอาเค้กมาพร้อมจุนี่ก็เลยมากินก่อนเจ้าของวันเกิดบ่ทันเห็นอยู่ดึก
สนใจ
แน่หั่นจ้อยละบาดว่างั้นหั่นจุหั่นซีนหั่นจ้อยไปแล้ว จังซั่นแล้ว
ปันผู
เออ
อันอันลวกเนี่ยเด้อสิลวกให้
อืมเอาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอา อยู่ปาดกองจุนพูนเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ แล้วก็คนลาบคนสั่นบาดนี้เอาแล้วแล้วล่ะทั้งนี้เนาะ
เนื้อเนื้อพลอยเลย เนื้อพลอย
ก็สิลาบใส่เลือดได้พอกินอยู่ตัวเลือด
กิน
เออเอากันว่ากินก็สิลาบใส่เลยเนาะ
ใส่เลย กินกันแซ่บนะอย่าเฮ็ดเข้มด้วยกัน
ครับครับ นี่เอาบาดนี้เรียบร้อยบาดนี้ทายพี่น้องบ่นำว่าลาบจังซี่เด้อพี่น้องเด้อสนอกพ่อใหญ่แขกแล้วจังสิกินได้
เนี่ย
อืมอย่าไปจับของเขา <laughs> เฮ้ยเนาะ ว่าลาบให้ไปได้ยังไปจับของเขาอยู่ ขาดยังพอ
ขาดบกผม
ขาดขาดบ่ขมบีบีขวดพ่อใหญ่อ้วนเมื่อนั้นอยู่ไสเนาะ
ไม่ช่วยเลย
ข่อยบ่ทันได้ใส่บี
เนี่ย
อืม เอาเรียบร้อยบัดนี้ใส่บีเข้าไปนี่นี่บีถุงนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดตัวจุนี่ไหมเอา
เขาขัวใส่แก้วมั้ย
เจียวบักม่วงตัว <laughs> เอาเดือกเดือกเดือก
เขาบ่ใส่แก้ว เขาขัวร้านนี่เด้อ
<laughs> มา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 กินน้ำกันให้มันแล้วกินมันแล้วจะได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะพอเอาพอยังแขกเอา พอยังหัด พอยังอ้วน อันน่ะไพ่แม่เอื้อนอะไรแม่
บ่บ่
เอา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 โอ้ยยัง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 อยู่เอากินกินสิได้ไปเฮ็ดเวียกตัวป่ะสัน
ทำเที่ยว
เอาเอาเอาซอยจุซอยจุ
อันนี้หั่นมาทำนี่
เมื่อนี้เป็นเมื่อที่ วุ่นวายพยายามในจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เค้กวันเกิดกัดสิไปสั่งให้เพิ่นกินข้าวแล้วไปใส่ละหันถือเค้กไปใส่ละหัน มามามากินซอยจุ ครับ จังว่าผมก็ว่าอยู่ด้วยนี่ ห่วยมันก็สิไปเลี้ยงงัวแต่ไผ่ถุงปุ๋ยถุงยามนี่ อ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆ นะครับคลิปนี้นะครับซอยจุนะครับทีมงานครับทยอยเขามากินผู้ว่างผู้บ่ว่างก็ไปเฮ็ดงานต่อเพราะว่าเพิ่นสิได้ขนย้ายเวที นะครับ นะครับขอบคุณพี่เก๋พี่เบนโซนะครับซอยจุ แต่เมื่อแรงก็สิไปเอาเค้กนะครับ จานซ้อบ่ทันมาดอก เพิ่นนั่น โทรหาบ่รับสายบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อแรงจังสิเอาเค้กไปเป่าให้เพิ่น นะครับ พวกกินอิ่มแล้วก็พากันออกไปแล้วก็มีนะครับพี่น้องตอนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินข้าวอะไรนะ กินข้าวบายเกลือ โอ้ยข้าวโหยเกลือน้องเอิญกินข้าวโหยเกลือโอ้ยเนาะ เอาเอาเอาจวดจวด พุ่นเขากินซีนกินไข่อยู่พุ่น
รถติดลงขึ้นได้แล้วคะ
ขึ้นได้แล้วจ้า
ซอย
เนี่ยเขาซอยจูอยู่ไหนไปไหมลวกก็มี
บ่กินบ่เป็น
ไม่กินเหรอโอเคเอาข้าวโหยเกลือละ
เป็นอยู่แต่ว่ามันกินบ่ได้ไม่ให้จมูกมา
อืมโอเคจ้าลูกไปไป หนังนอนทางไหนนอนมาหยุดโอ้ยสุดไหมมาลงโคงข้างขนาดได้ทางไหนโอ้ย หลายแนวหลายแนว อืมทีมงานใส่สูทกัน ปาด
สวยมากค่ะไข่แก้มไปสองสองตลาดข้าวค่ะแม่ไปตรงกลางค่ะ
ปาดสุดคืองามแต่ปีนี้ไหม แน่นอนแน่นอน โอ้ยมันยังคือขึ้นมาอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปครับขอบคุณนายไส้ครับพี่เป็นสู้พี่เก๋ครับ